นี่ค่ะเพื่อนๆ สลัด papaya นะคะ สลัด papaya เนือปลาอัดนะคะ สวัสดีค่ะ พี่ควีนจะมาทำสลัดนะคะ มะละกอ เนือปลาอัดนะคะ พี่ใส่น้ำตาลมะพร้าวนะคะ น้ำตาลแว่นค่ะ เป็นแว่นแว่นเนาะ ใส่น้ำปลานะคะ ใส่อาจินาโมโตะสักนิดหน่อยค่ะ ก็ใส่ลิมงนะคะ มาค่ะ เรามาทำสลัดด้วยกันนะคะ สลัด papaya อันนี้ที่ตำเมื่อกี้นะคะ ใส่ลงไปทั้งหมดค่ะ ก็ใส่ด้วยเนื้อปลาอัดนะคะ เนือปลาอัด ปลาปูค่ะ เท่านี้ก็เสร็จแล้วนะคะ โรยทั้งหมดค่ะ นี่ค่ะ โอเค ขอบคุณ thank you terima kasih คำเสียนะคะ